Poj Vlog วันนี้ค่ะ แอนจะพาไปกินข้าวร้านหนึ่งนะคะ จะว่าเป็นข้าวก็ไม่ได้สิ ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวสิ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่แอนมากินประจำเลยนะคะ แทบทุกอาทิตย์จะเป็นร้านไหนไปดูกันค่ะ คือร้านเนี้ยที่แอนมา มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ที่มีทั้งน่อง มีทั้งตีน แถมเขาให้ข้อเนี่ยเยอะมาก แล้วก็มีร้านกาแฟอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกินที่เนี่ยคือมีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีน้ำอร่อยๆให้เราดื่มสดชื่นด้วย ก็อยู่ในซอยสหการประมูลนะคะ ก็ใกล้ๆกับสถานทูตลาวนะคะ หมดยัง ยัง <laughs> ต้องถามก่อนหมด <laughs> กลัวหมด
บอกเลยว่าร้านนี้เขาให้เยอะมาก อืม ดีงาม
ในที่สุดหมดลงแล้วนะคะ
กินเหมือนหิว
ไม่เหลือจ้ะ ไม่เหลืออะไรเลยจ้ะ และจะบอกว่าชาเย็นร้านเนี้ยดีมากนะ แล้วราคาแค่ยี่สิบบาทเอง คือมันชามันจะมีความหอม แอนบอกเลยว่าร้านเนี้ยดีสำหรับชาเย็นนะคะ แอนจะให้ดูร้านน้ำ เขามีขายเยอะมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็ราคา ยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาท อะไรแบบเนี้ย มีกาแฟ กาแฟสด มีน้ำปั่นผลไม้ปั่นนะคะ นี่ชมหน้าคนขาย เดี๋ยวไปถ่ายลงคลิปนะ
ได้ครับ
แต่ว่าอย่ามากินกันเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหนูไม่ได้กิน <laughs> เปิดทุกวันนะคะพี่
เปิดทุกวันครับผม
เปิดทุกวัน กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าครับ
แปดโมงเช้า แต่ว่าหมด
หมดก็ช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงครับ
บ่ายโมงก็หมดแล้วเนาะ อืม อย่ามากินกันเยอะนะ เหลือให้แอนกินด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ อิ่มกันไปแล้วนะคะสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่วันนี้แอนหยอกเล่นนะก็มาทานกันได้นะคะ ที่ซอยสหการประมูลร้านก็เข้ามาใกล้ๆกับโรงเรียนอะไรเนี่ยณดารุณนะคะ ก็ใกล้ๆกันก็มากินกันได้นะคะ แต่ว่าที่บอกว่ามาอย่าเยอะเนี่ย <laughs> เพราะว่าแอนมากินประจำแล้วก็บางทีเนี่ยสักเที่ยงเนี่ยก็หมดแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครจะมาก็ต้องมาเร็วๆหน่อยนะ แล้วก็ยิ่งช่วงอากาศแบบนี้คนก็จะยิ่งนิยมมาเพราะว่ามันอากาศเย็นนะคะ ก็มากินกันได้นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงจวบค่ะ อิ่มมาก พุงออกแล้วอะ ไหนดูสิ
อิ่มไงปกติจะแบนกว่านี้ไง
อ๋อเหรอ เพราะว่านี้อิ่มใช่ไหมพุงก็เลยออก
ปกติยังไม่มีเลย
เหรอ ช่างกล้า วันนี้เราเอารถมาล้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ ไปดูตลกไม่ใช่
เฟเมซอน ครับมัน
โบราณมากเลยอะรู้เลยว่าวัยไหนอยู่ <laughs> ยุคไหนอะคาเฟ่ดูตลกอะ ตอนนี้เราก็อยู่แถวแถวสุทธิสารนะคะ และเดี๋ยวเราจะเดินไปคาเฟ่กัน
เข้าซอยอินทามระยี่สิบสองแยกสอง
โอ้มีอะไรบ้าง มีอะไรแนะนำบ้างอะคะ
อันนี้จะเป็นเมนู signature ค่ะ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นเมนูกาแฟนะคะ
ลาเต้เอธิโอเปีย เม็ดกาแฟเอธิโอเปียคั่วอ่อนกลางเข้ม
อันนี้จะเป็นเอธิโอเปียค่ะ จะเป็นคั่วกลางค่ะจะมีความเป็นอ่า
คั่วกลาง
floral แล้วก็ fruity ค่ะ
อ๋อ แล้วมันก็จะเปรี้ยวหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหอมแบบ เบาๆค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นคั่วกลาง
อ๋อ
ใช่ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นกลางลาเต้จะเป็นบราซิลนะคะ อันนี้จะมีความเป็นช็อกโกแลต nutty ค่ะ จบด้วยคาราเมลค่ะ
อืม
อยู่ๆเรามาโผล่กันอยู่ที่พระอาทิตย์ แล้วเราก็ได้ของเล่นใหม่มา นั่นก็คือไมโครโฟนนะคะหวังว่าคลิปนี้เราจะได้ยินเสียงชัดเจน ถิ่นเก่าถิ่นเดิมที่เราเคยคลุกคลีอยู่ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มาประจำ มีร้านเราอยู่จะเจอจลาดบาร์แถวเนี้ยแต่น่าจะปิดไปแล้ว
เฮ้ย เราเป็นคนไม่กินไม่ดื่ม ไม่ดื่ม เรามาถึงแล้วนะคะ คุณแดงก๋วยจั๊บญวน คนเยอะมาก เอาอะไรดี มาแล้วนี่นะคะก๋วยจั๊บญวน แล้วก็สิ่งที่อร่อยอีกอย่างหนึ่งคือต้องใส่หอมเจียวเยอะๆนะ
มา ลุย
ลุยไม่ได้ร้อน
จำได้ว่า มันร้อนมาก มันร้อนแบบร้อนสุดๆต้องเป่าเยอะๆ
ไงคะอร่อยเหมือนเดิมไหม
อร่อยเหมือนเดิม
มาแอนจะลองนะคะ ที่นี่เนี่ยทีเด็ดของเขาเนี่ยนอกจากน้ำซุปแล้วตัวก๋วยจั๊บแล้วก็คือหมูยอ สังเกตหมูยอนี่พริกไทยเขาจะเยอะมาก มันดี ส่วนเส้นเขาอะ จะเป็นเส้นที่มีความหนึบหนึบหน่อยนะคะ คือเป็นก๋วยจั๊บญวนที่เส้นไม่ได้ใหญ่มาก มันคือรสชาติที่เราคุ้นเคย อันนี้เป็นหมูปลาช่อดูควันเนี่ย ควันลอยขโมงโฉงเฉง คือถ้ากัดไปนรกปากปะ คืนนี้นะคะมี Night at the Museum พอดีเลย เราก็เลยได้แวะมา เสร็จแล้วนะคะที่หอศิลป์ณบ้านเจ้าพระยานะคะแอนไม่เคยมาเลยที่เนี่ย วันนี้เรามาวันดี เพราะว่าเขามี Night at the Museum พอดี แล้วที่เนี่ยเขาจะจัดจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งค่ะ จรไปมาบริเวณสี่แยกบางลำพูนะคะ อันนี้จะเห็นประตูเมืองกำแพงพระนคร แล้วก็สะพานนรรัตน์ ส่วนอันนี้เป็นรถรางตอนวิ่งค่ะที่ถนนจักรพงษ์หน้าวัดชนะสงครามนะคะ อันนี้อยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะคะ เสด็จเลียบพระนคร อันนี้เป็นอาคารโรงพิมพ์คุรุสภานะคะ แล้วก็มีป้อมพระสุเมรุด้วยก่อนที่จะบูรณะกัน ส่วนอันนี้ค่ะถนนลำพูทางเข้าวัดสังเวชค่ะ อันนี้เป็นซุ้มเก๋งจีนวัดชนะสงครามนะคะ และอันนี้อาคารมนุษยนาควิทยาทานวัดบวรนิเวศค่ะ วันนี้ก็แวะพามาดูพิพิธภัณฑ์บางลำพูนะคะ น่าเสียดายวันนี้จัดเป็นวันสุดท้ายแล้วเราก็มาทันพอดีนะคะ ก็ถือว่าวันนี้พาไปหลากหลายที่มาก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากแอนนะคะ